ถ่ายเบิ่งเบิ่งสิน้ำแน่ถ่ายคนงามน้ำแน่นี่มีงามเป็นพิเศษ วันนี้เราจะทำเมนู
เดี๋ยวสู้เปิดดิ
บุบักม่วง บุกินเอง อย่าดราม่านะคะ ห้ามดราม่านะคะ อันนี้จะใช้ความรุนแรงชนิดหนึ่งเดี๋ยว หามองกัน ห้ามรุนแรงเลย ได้เลย เนาะ
บ่แม่นเอื้อยทุบออกเบิดติ
บ่ทุบดอก ไหนสองชั้น บุก่อน ค่อยๆทุบ
ลูกไปหามา
ห้ามดราม่านะคะ ใครที่ชอบดราม่า
นั่นมันเหี้ยออกมาแล้ว
อ๋อมันมันหลุดออกห่างๆเองค่ะมัน เดี๋ยวจะเฮ็ดเอง อันนี้จะแซ่บเป็นพิเศษเพราะว่าเรา มีแบบว่าสนิม หล่นลงไป
แซ่บแล้วเนี่ย เห็นไหม
แต่บ่มีครกเนาะมาขายของจะมีครกใส่ล่ะ ก็ได้เปิดร้านนี่
โอ้ยมันโอ้ยพอแล้วมันออกมาหมดแล้ว
อืมมันหล่นนิดหน่อยพอ
นิดหน่อยใช่ไหม
นิดเดียวเอง หลังจากที่เราทำการบุก เรียบร้อยเนาะ
พอแล้วมันเดี๋ยวมันจะพัง
เป็นตอนใหญ่อยู่เลยนะ พอ ยังเป็นตอนใหญ่อยู่เลย อะไรใหญ่หลายพอกะสิอันนี้เอา โอ้มันกระช้ำอยู่ อืมกินได้ อร่อยด้วยมา พอ เป็นคนกินง่ายอยู่ง่าย กินง่ายอยู่ยากสักหน่อย มา ถ้าผู้ใดมีครกพี่น้องแนะนำให้ใส่ครกเด้อที่ใส่คือข่อย อือหือตอนใหญ่น่ากินมาก มาใส่พริก ว้าว ว้าวว้าว ว้าว
พอแล้วเผ็ดแล้วนะ
ข่อยบ่มีครกเนาะพี่น้องเนาะ ใส่ข้าวคั่วลงไป ปลาร้าข่อยนี่ขาดบ่ได้เลย ง่าย อืม ใส่เข้าไปน้ำตาลล่ะ น้ำตาลล่ะ น้ำตาลพี่น้องน้ำตาลน้ำตาลมาแล้ว อืมใส่แค่นี้อืม น้ำปลานิดนึง โอ้โหพอเลยแค่นี้แหละ จ้วงน้องจ้วงอืม อืมหอมเลย น้ำลายไหลค่ะ โอ้ยยันคลิปมันยาวเด้อพี่น้องเด้อ ถ้ามันไม่ยาวนี่คือ ที่เอาอีกจักหน่อยนะคะชุบให้มันเละอีกจักหน่อย กลัวพี่น้องดราม่า ซิมก่อน อืม อืม อร่อยเลยว่ะ ทำครั้งเดียวอร่อยเลย อือหือโอ้ อืมน้อง มา อือหือหมูกรอบอ่อนๆ อืม อืม จัดไป อือหือ สุดยอด ไม่ค่อยเปรี้ยว อ่อนๆอยู่ คำหนึ่งเนาะ นี่คำนี้ อืม อือหือ อือหือ อืมอร่อย สดอ่ะโอกๆกัน อืม พริก อืม ครับ เดี๋ยวพี่น้องเด้อ บ๊ายบาย